เชียร์ ฑิฆัมพรเปิดใจครั้งแรกยอมรับคุยได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเคยถูกยกเลิกงานเพราะถูกมองว่าเป็นทอม กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ เมื่อนักแสดงสาวมากความสามารถเชียร์ ฑิฆัมพรเปิดใจแบบหมดเปลือกในรายการของเบิ้ลปทุมราชเกี่ยวกับเรื่องราวความรักและรสนิยมส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวเผยชัดว่าตอนนี้เปิดใจคุยได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงไม่ได้จำกัดว่าคนที่เข้ามาต้องเป็นเพศไหนขอเพียงเป็นคนที่ทำให้สบายใจก็พอ เชียร์เล่าว่าตั้งแต่เข้าวงการเธอมักจะถูกมองว่าเป็นทอมโดยเฉพาะหลังจากตัดผมสั้นยิ่งทำให้คนเข้าใจผิดมากขึ้น แต่เธอยืนยันว่าลุคกับหัวใจเป็นคนละเรื่องกันพร้อมย้ำว่าความรักของเธอไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพ แต่เป็นเรื่องของความสบายใจ และความเข้าใจกันมากกว่านอกจากนี้เธอยังเปิดเผยเหตุการณ์สุดช็อกในชีวิตนั่น คือการถูกยกเลิกงานเพียงเพราะมีข่าวว่าเธอเปิดใจคุยกับผู้หญิงโดยผู้ใหญ่บางคนมองว่าไม่อยากได้ทอมทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจไม่น้อย เชียร์มองว่าความหลากหลายทางเพศไม่ควรเป็นเรื่องแปลกแยก และดีใจที่โลกสมัยนี้เปิดกว้างมากขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทยที่เพิ่งผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าคนเริ่มเข้าใจและยอมรับความแตกต่างมากขึ้น และเมื่อถูกถามว่าตอนนี้มีคนรู้ใจ หรือไม่เชียร์ตอบตรงๆว่าตอนนี้กำลังคุยอยู่ และเป็นผู้หญิงแต่ไม่ใช่เพราะตั้งใจเลือกเพศแต่เป็นเพราะสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันมากกว่างานนี้แฟนๆต่างให้กำลังใจ และสนับสนุนในมุมมองความรักของเชียร์ที่กล้าจะเป็นตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข